คุณเชื่อไหม ในสมรภูมิปราสาทตาควาย มีทหารเขมรอย่างน้อย สิบหก ศพ ถูกทิ้งตายคาซากปรักหักพัง ในขณะที่รัฐบาลตัวเองเลือกยกย่องแค่คนยอมแพ้ แต่คนที่เก็บกู้ศพทำพิธีและฝังให้ด้วยศักดิ์ศรี กลับเป็นทหารไทย วันนี้เราจะพาคุณไปดูความจริงที่ถูกปกปิด ในสนามรบที่เต็มไปด้วยเสียงปืนแล้วก็ควันดินปืนนะคะ อะไรคือสิ่งที่นิยามความเป็นวีรบุรุษกันแน่คะ
อืม เป็นคำถามที่ลึกซึ้งมากนะครับ
คือมันคือการสู้จนลมหายใจสุดท้ายเพื่อปกป้องผืนดินเหรอ หรือว่าเป็นการตัดสินใจวางอาวุธเพื่อรักษาชีวิตเพื่อนพ้อง
ครับ
มันเป็นคำถามที่ซับซ้อนมาก แต่เรื่องราววันนี้มันจะซับซ้อนยิ่งกว่าอีกค่ะ เมื่อเรื่องเล่าของทหารสองกลุ่ม
ครับผม
กลุ่มหนึ่งยอมจำนน อีกกลุ่มสู้จนตัวตาย แต่กลับถูกนำมาเล่าขานสลับด้านกันอย่างสิ้นเชิงเลย
ใช่เลย
ซึ่งเบื้องหลังความสูญเสียเนี่ย มันมีเรื่องการเมืองโฆษณาชวนเชื่อ แล้วก็ชะตากรรมของทหารที่ถูกลืมซ่อนอยู่
ครับ
เอาล่ะค่ะ เรามาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้ไปพร้อมกันดีกว่า
ใช่เลยครับ คือคลิปที่เราได้ดูมาเนี่ยมันพาเราไปยืนอยู่ตรงพื้นที่จริง ๆ เลยนะครับ
ค่ะ
ที่ปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ในช่วงเวลาที่เอ่อการสู้รบเพิ่งจะสงบลงหมาด
อืม แต่สิ่งที่หลงเหลืออยู่มันไม่ใช่ความเงียบสงบ แต่มันคือภาพโศกนาฏกรรม แล้วก็คำถามอีกมากมายเลยที่ยังไม่มีคำตอบ
ๆ ค่ะ
สิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ การพยายามทำความเข้าใจว่า เรื่องเล่าอย่างเป็นทางการที่รัฐบาลสร้างขึ้น กับความจริงในสนามรบจริงๆอะค่ะ มันต่างกันได้ขนาดไหน
ต่างกันได้ยังไง
โดยดูจากชะตากรรมของทหารกัมพูชาสองกลุ่มที่ที่มันต่างกันสุดขั้วนี่แหละค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพความจริงที่ปรากฏในคลิปข่าวเลยนะครับ
ค่ะ หลังจากสถานการณ์เริ่มคลี่คลาย ทหารไทยก็ได้เข้าไปเคลียร์พื้นที่บริเวณปราสาทตาควาย แล้วก็พบกับภาพที่มันน่าสลดใจมาก
ครับผม
คือร่างของทหารกัมพูชาจำนวนมากที่เสียชีวิต ดิฉันเข้าใจว่านับได้เบื้องต้นอย่างน้อย สิบหก นายเลย ถูกฝังอยู่ใต้ซากปรักหักพังของตัวปราสาท
ภาพในคลิปมันชัดเจนมากครับว่าไม่ใช่แค่การเสียชีวิตธรรมดา
มันเป็นยังไงหรอคะ
สภาพคือ ร่างส่วนใหญ่ถูกหินขนาดใหญ่ แล้วก็โครงสร้างปราสาทที่พังถล่มลงมาทับไว้จนมิดเลย บางร่างเห็นแค่ปลายรองเท้าคอมแบทโผล่ออกมา
โห
บางร่างก็เห็นแค่ลำกล้องปืน คือนักข่าวในคลิปบรรยายว่ามันไม่ใช่แค่การเก็บกู้ศพธรรมดา แต่มันแทบจะเป็นการขุดค้นหาผู้เสียชีวิตใต้ซากอาคารเลยทีเดียวครับ
เหมือนกู้ภัยเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นงานที่อันตรายแล้วก็ยากลำบากมาก
ในคลิปยังให้รายละเอียดด้วยว่ามีกลิ่นโชยออกมาค่อนข้างรุนแรง
อืม
ซึ่งมันเป็นสัญญาณที่น่าเศร้ามากว่า ร่างของผู้เสียชีวิตเริ่มเน่าเปื่อยแล้ว บ่งบอกว่าพวกเขาติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังมาหลายวันแล้ว
อืม ครับ
แค่นึกภาพตามก็รู้สึกหดหู่แล้วค่ะ
และตรงนี้แหละครับ คือจุดที่เรื่องมันเริ่มแปลกขึ้นมา
แปลกยังไงคะ
เพราะโดยปกติแล้ว ในสถานการณ์แบบนี้ เมื่อการสู้รบยุติลง สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามหลักมนุษยธรรมก็คือ การประสานงานเพื่อขอรับร่างผู้เสียชีวิตกลับไป
ใช่ค่ะ เพื่อไปทำพิธี
ถูกต้องครับ แต่สิ่งที่แหล่งข่าวของเราเน้นย้ำก็คือ ฝ่ายรัฐบาลกัมพูชาเงียบสนิท
เงียบเลยเหรอคะ
ไม่มีไม่มีการติดต่อใดๆมายังฝั่งไทยเพื่อขอรับร่างทหารทั้ง สิบหก นายกลับไปเลย
เดี๋ยวนะคะ คือทหารที่สู้รบปกป้องประเทศจนตัวตายในสนามรบ
ครับ
กลับถูกรัฐบาลของตัวเองทอดทิ้งไว้ใต้ซากปรักหักพังแบบนั้นหรอคะ
ใช่ครับ
มัน มันฟังดูไม่สมเหตุสมผลเลย ทำไมล่ะคะ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่เรายังไม่รู้
เป็นคำถามที่ดีมากครับว่าทำไม
ค่ะ
และคำตอบของคำถามนี้มันก็ย้อนแย้งอย่างไม่น่าเชื่อเลย เพราะในขณะที่รัฐบาลกัมพูชานิ่งเฉยต่อชะตากรรมของทหาร สิบหก นายที่สละชีพ
อืม
ในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเอง พวกเขากำลังสร้างเรื่องราวของวีรบุรุษอีกกลุ่มหนึ่งขึ้นมาอย่างเอิกกระกรือกเลยครับ
วีรบุรุษกลุ่มอื่น ในสมรภูมิเดียวกันเหรอคะ
ใช่ครับ แต่เป็นกลุ่มที่การกระทำตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง
ยังไงคะ
ในคลิปข่าวเล่าว่ามีทหารกัมพูชาอีก สิบแปด นายที่ปักหลักสู้รบอยู่อีกจุดหนึ่ง แล้วตัดสินใจโบกธงขาว
โบกธงขาว
ยอมจำนนต่อทหารไทยครับ
คือยอมแพ้ แล้วกลุ่มที่ยอมแพ้เนี่ยนะ กลับถูกยกย่องเป็นวีรบุรุษดิฉันฟังไม่ผิดใช่ไหมคะ
ครับผม
คือมันสวนทางกับความเข้าใจเรื่องเกียรติภูมิของทหารด้วยสิ้นเชิงเลยละ
ฟังไม่ผิดหรอกครับ และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย
ค่ะ
รัฐบาลกัมพูชาในตอนนั้น หยิบเอาเรื่องราวของทหาร สิบแปด นายที่รอดชีวิตกลุ่มนี้ มาประโคมข่าวใหญ่โตในประเทศ
อ๋อ
มีการจัดพิธีต้อนรับอย่างสมเกียรติ ยกย่องพวกเขาในฐานะวีรบุรุษผู้กล้าหาญ
โห
นี่คือยุทธศาสตร์ทางการเมือง และการใช้สื่อที่แยบยลมากครับ มันคือการโหนกระแสเพื่อสร้างเรื่องเล่าที่รัฐต้องการให้คนรับรู้
โห พอฟังแบบนี้แล้วภาพมันชัดขึ้นมาเลยค่ะ
ครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องในสนามรบแล้ว แต่มันคือการเขียนประวัติศาสตร์แบบสดๆ เพื่อเป้าหมายทางการเมืองชัด
ถูกต้องครับ มันเหมือนการแสดงของนักมายากลที่เบี่ยงเบนความสนใจของผู้ชมให้ไปมองอีกทาง
ๆ อืม
ในขณะที่มืออีกข้างกำลังทำสิ่งที่ไม่อยากให้ใครเห็น การสร้างเรื่องเล่าวีรบุรุษผู้รอดชีวิตขึ้นมาเนี่ย มันทำหน้าที่หลายอย่างพร้อมกัน
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยคือปลุกกระแสชาตินิยม สร้างคะแนนนิยมให้รัฐบาล และที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
คือมันกลบข่าวความสูญเสียที่แท้จริงที่ปราสาทตาควาย ทำให้ไม่มีใครตั้งคำถามที่น่าอึดอัดใจว่า
แล้วทหารอีก สิบหก นายที่เสียชีวิตล่ะ
รุดกลุ่มใหม่
เป็นเกมการเมืองที่ใช้ชีวิตและความตายของทหารเป็นเครื่องมือจริงๆ แต่กลับมาที่ร่างของทหาร สิบหก นายนั้น ในความเป็นจริงฝ่ายไทยได้ไม่ได้ปล่อยปละละเลยพวกเขาใช่ไหมคะ
ไม่ได้ปล่อยเลยครับ
ในคลิปเราจะเห็นภาพการทำงานของทหารไทยอยู่
ใช่ครับ และนี่เป็นอีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจมาก ในคลิปแสดงให้เห็นเลยว่าทหารไทยไม่ได้ปฏิบัติกับร่างผู้เสียชีวิตในฐานะศัตรู
ค่ะ
แต่ให้เกียรติในฐานะเพื่อนทหารที่พลีชีพในสนามรบเหมือนกัน แต่ด้วยอุปสรรคอย่างที่เล่าไปตอนต้น
อืม
ทั้งสภาพพื้นที่ที่เป็นซากปรักหักพัง และก็สภาพศพที่ไม่สมบูรณ์ทำให้ไม่สามารถเข้าไปอุ้มหรือเคลื่อนย้ายแบบปกติได้เลย
ซึ่งก็นำมาสู่วิธีการที่เห็นในคลิป
ครับ
คือทหารไทยจำเป็นต้องใช้เชือกผูกเพื่อดึงร่างออกมาจากใต้ซากหินทีละร่าง
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าภาพที่ออกมามันอาจจะดูไม่สวยงาม
ครับผม
แต่มันเป็นวิธีเดียวที่ทำได้ในสถานการณ์บีบคั้นแบบนั้น เพื่อนำร่างพวกเขาออกมาให้ได้
ถูกต้องครับ
ก่อนจะส่งมอบให้หน่วยกู้ภัยนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อ ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ แหล่งข่าวระบุว่า แม้กระทั่งค่าใช้จ่ายในการทำบุญ อุทิศส่วนกุศล อย่างค่าซองถวายพระ ก็เป็นเงินของคนไทยที่ร่วมทำบุญให้
และภาพการใช้เชือกดึงร่างนี่แหละครับ ที่กลายเป็นชนวนของดราม่าระลอกใหม่
อ๋อ มีดราม่าด้วย
มีครับ ในข่าวมีการพูดถึงชาวเน็ตชาวกัมพูชาคนหนึ่งที่ใช้ชื่อว่าเจ๊ใจ
ค่ะ
พอเขาเห็นคลิปนี้ก็ตีความไปในทันทีเลยว่า นี่คือการกระทำที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรม
โห
เป็นการเอาเชือกลากศพทหารกัมพูชาเพื่อประจานศักดิ์ศรี
เป็นการตีความจากภาพแค่เสี้ยววินาที โดยที่ไม่ได้เข้าใจบริบทหรือข้อจำกัดหน้างานเลยแม้แต่น้อย
ปรากฏการณ์เจ๊ใจนี่เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากนะครับ
ค่ะ
มันแสดงให้เห็นว่าสงครามยุคใหม่ไม่ได้รบกันแค่ในสนามรบ แต่รบกันในพื้นที่ข้อมูลข่าวสารด้วย
จริงด้วยค่ะ
ภาพแค่ภาพเดียว คลิปแค่คลิปเดียวที่ถูกตัดออกจากบริบท สามารถกลายเป็นอาวุธที่สร้างความเกลียดชังและความเข้าใจผิดได้รุนแรงกว่ากระสุนปืนเสียอีก
อืม เพราะมันโจมตีที่อารมณ์ความรู้สึกโดยตรงเลย
ใช่ครับทำให้คนพร้อมจะเชื่อและส่งต่อโดยไม่ทันได้ฉุกคิดถึงความจริงรอบด้าน
ดิฉันนึกภาพตามแล้วมันน่าหดหู่นะคะ ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดขนาดนั้น ทหารไทยก็พยายามให้เกียรติศัตรูผู้ล่วงลับ แต่สุดท้ายการกระทำดีๆ กลับถูกบิดเบือนไปได้ง่าย ๆ แบบนี้
ครับ ไม่ได้แค่แก้ต่างว่าทหารไทยทำไปเพราะความจำเป็น แต่เขาอธิบายเลยว่า นี่คือความพยายามครั้งสุดท้ายที่จะมอบเกียรติและศักดิ์ศรีคืนให้กับผู้เสียชีวิต ภายใต้ข้อจำกัดทั้งหมดที่มี
ไม่ใช่การลบหลู่
ไม่ใช่เลยครับ แต่คือการให้เกียรติในรูปแบบเดียวที่ทำได้แล้วณเวลานั้น
แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
มีครับ และเป็นประเด็นที่เฉียบคมมาก
ค่ะ
เขาไม่ได้หยุดแค่การแก้ต่าง แต่เขาตั้งคำถามกลับไปยังฝั่งเจ๊ใจ และสังคมกัมพูชาในตอนนั้นว่า
ว่าอะไรคะ
แทนที่จะมาตั้งคำถามถึงวิธีการเก็บกู้ศพของทหารไทย ทำไมไม่ลองตั้งคำถามถึงต้นเหตุที่ทำให้ทหารเหล่านี้ต้องมาเสียชีวิตล่ะ
อือหือ
ทำไมไม่ตั้งคำถามถึงรัฐบาลตัวเอง ที่ส่งทหารซึ่งขาดการฝึกฝนมายังสมรภูมิรบที่อันตรายขนาดนี้
โอ้โห อันนี้คมมาก ทหารกัมพูชาบางคนที่ถูกส่งมาแนวหน้า ได้รับการฝึกเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้น แล้วก็ถูกส่งมายังพื้นที่ปะทะเลยทันที
โห
คำถามของผู้สื่อข่าวจึงเป็นการเปลี่ยนมุมมองจากปลายเหตุของโศกนาฏกรรม ไปสู่ต้นตอที่แท้จริงว่า การที่ทหารหนุ่มต้องมาจบชีวิตลงอาจจะไม่ใช่แค่เพราะการปะทะกัน แต่เป็นเพราะระบบการเตรียมความพร้อมที่ไม่ดีพอด้วยหรือไม่
ครับ นี่คือคำถามที่แหล่งข่าวทิ้งไว้ให้คิดครับ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไร พอฟังมาทั้งหมดแล้ว เรื่องที่เราคุยกันวันนี้มันใหญ่กว่าแค่เหตุปะทะชายแดนจริง ๆ นะคะ
ครับ มันคือเรื่องของความทรงจำที่ถูกเลือกสรร โฆษณาชวนเชื่อที่ถูกสร้างขึ้น และคุณค่าของชีวิตทหารคนหนึ่งที่ถูกกำหนดโดยเกมการเมืองอย่างแท้จริง
ใช่เลยค่ะ ถ้าจะสรุปใจความสำคัญก็คือ คุณค่าของการสละชีพในสนามรบ สามารถถูกบิดเบือนได้เสมอเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง
อืม เรื่องเล่าของวีรบุรุษถูกเลือกและสร้างขึ้นมาอย่างตั้งใจ ในขณะที่เรื่องราวของความสูญเสียที่แท้จริง กลับถูกทำให้เงียบหายไป
เหมือนไม่มีตัวตนเลย
ใช่ครับ ความจริงเกี่ยวกับชะตากรรมของทหาร สิบหก นายนั้นก็เกือบจะถูกฝังกลบไปพร้อมกับร่างของพวกเขา ทั้งใต้ซากปรักหักพังของสงคราม และซากปรักหักพังของโฆษณาชวนเชื่อทางการเมือง
เป็นบทสรุปที่ทั้งน่าเศร้าแล้วก็พลังมาก มันสะท้อนความจริงอันโหดร้ายของสงครามและการเมืองได้ชัดเจนจริง ๆ ค่ะ
แต่ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้อีกสักหน่อยนะครับ
เชิญเลยค่ะ
แหล่งข้อมูลของเราเนี่ยมุ่งเน้นไปที่การกระทำของรัฐบาลและมุมมองจากฝั่งไทยเป็นหลัก แต่ก็ทิ้งช่องว่างสำคัญไว้ให้เราขบคิดต่อ
คือเรื่องอะไรคะ
แล้วครอบครัวของทหาร สิบหก นายที่ถูกลืมเหล่านั้นล่ะครับ
อืม
พวกเขานั่งรออยู่ที่บ้าน รอฟังข่าวคราวของลูกชาย สามี หรือพ่อของพวกเขาอย่างไร
นั่นสิคะ
ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารไปได้ไกลและรวดเร็วขนาดนี้ เรื่องเล่าอย่างเป็นทางการของรัฐบาล ที่เชิดชูทหารที่ยอมจำนน จะสามารถยืนหยัดอยู่ได้นานแค่ไหน เมื่อต้องเผชิญหน้ากับคำถามของครอบครัวที่รอคอยคำตอบ
ซึ่งคำตอบนั้น
ซึ่งอาจไม่มีวันมาถึงอย่างเป็นทางการเลยก็ได้ครับ
ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับหัวข้อข่าวในวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังจนจบคลิป แล้วพบกับพวกเราใหม่ในหัวข้อข่าวถัดไปกับช่องนาทีรู้ข่าวสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ